เอาเลยไงทีมดังในพรีเมียร์ลีกเล็งจะคว้าซาลาห์จากอ้อมอก Liverpool ในครั้งนี้ คล็อปชี้โดควรโดนไล่จังหวะเตะใส่โจนนะ แต่เกรดแข้ง Liverpool ศึกแดงเดือดนัดเมื่อวานนี้ใส่กันยับเยินไม่ไว้หน้าแมนยูเลย โหดแท้ เฮนโดเผยพักครึ่งหลังแข้งหงกระตุ้นให้ยิงเพิ่มขึ้นอีกนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละไงเมื่อหนึ่งในทีมดังของทางภารกิจกำลังเล็งกระชากตัว Mohamed Salah ดาวยิงของทาง Liverpool มาร่วมทัพ โดยงานนี้ที่ผมทางเอลนาซิอองนานะฮะรายงานมาว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลภารกิจคือทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจในการจะคว้าตัว Mohamed Salah กองหน้ากึ่งปีกทีมชาติอียิปต์ของทางของแดน Liverpool มาร่วมทัพให้จงได้ในครั้งนี้ สำหรับทางซาลาห์วัย19 ปีรายนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยซัดไปแล้วถึง 12 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 11 นัดรวมทุกรายการในรายการนี้อย่างไรก็ตามจากการเจ้าตัวนั้นกำลังจะหมดสัญญากับทาง Liverpool ในปี 2023 และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความคืบหน้ามากมายนักส่งผลให้เขาตกเป็นที่หมายปองของบาร์เซโลนาในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามการรายงานล่าสุดระบุเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคือทีมล่าสุดที่กำลังจับตาสถานการณ์ของซาลาห์คนนี้อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะเปิดศึกกับทางบาร์เซโลนาในการแย่งคว้าซาลาห์คนนี้มาเสริมความดุดันในเกมรุกเนื่องจากทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของทางเรือใบสีฟ้าต้องการจอมถล่มประตูคนใหม่มาแทนที่เซอร์คิโอ อาเกวโรนั่นเองและแม้ว่าหงแดงจะไม่อยากจะปล่อยนักเตะคนนี้ให้กับทางคู่แข่งก็ตามทีนะฮะแต่ด้วยพลังเงินของแมนซิตี้อาจทำให้ดีลนี้สามารถเกิดขึ้นก็เป็นได้ เจเกนคล็อปนายใหญ่ของทาง Liverpool ชี้มาว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของทางแมนยูนั้นควรโดนไล่ออกจากสนามในจังหวะที่ไปเตะเคอร์ติสโจนนะ ซึ่งในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกมีจังหวะสตาร์ทีมชาติโปรตุเกส หลุดน็อตหลุดนะฮะไปยิงติดเซฟอาริซงเบเกอร์และจังหวะเล่นบอลต่อโจนนั้นไปถึงบอลก่อนและพยายามขวางไว้แต่ถูกทางโรนัลโดนั้นเตะใส่หน้าเกียรติซึ่งแม้จะลงไปนอนกับพื้นแล้วแต่หัวหอกผีแดงก็ยังเตะใส่ต่อสร้างความไม่พอใจกับผู้เล่นทีมเยือนเป็นอย่างมาก ซึ่งผลจากเกมจังหวะนั้นทำให้ทางเจโดเนี่ยโดนใบเหลืองแต่ทางคล็อปนั้นชี้มาว่าจังหวะนี้ควรจะเป็นใบแดงเลิกจากสนามมากกว่านะ โดยทางคล็อปได้บอกว่าแน่นอนว่าผมเห็นมันในเกมซึ่งสำหรับผมมันดูเหมือนเป็นใบแดงคล็อปได้กล่าวเมื่อถูกถามถึงจังหวะนี้แต่ผมได้รับแจ้งมาว่าเขาเตะลูกบอลหรืออะไรต่างนั้นหรือเขาไม่ได้ยินเสียงนกหวีดนั่นไม่เป็นไรหรอกนะผมเนี่ยไม่อยากจะให้ทางคริสเตียโน โรนัลโดถูกไล่ออกผมไม่พูดแบบนั้นสำหรับผมแล้วมันดูเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ผมก็มั่นใจหรืออย่างน้อยๆ ก็ได้รับการบอกมาว่าเป็นแบบนั้นซึ่งมันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะ โดยเรามาดูการตัดเกรดแข่งคะแนนฟุตบอลเศรษฐกิจนัดเมื่อคืนนี้กันดีกว่านะฮะ ที่ทางแมนยูนั้นพ่ายแพ้ต่อทาง Liverpool ของเราไป 5-0 เตะกันที่สนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดบ้านของแมนยูนัดเมื่อวานนี้เวลา 22:30 น.โดยกันนี้เรามาดูตัดเกรดกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคนที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ งัดเซฟสำคัญจากลูกยิงของเมสันเกนรูทในครึ่งแรกที่สำเร็จนะฮะยืนตำแหน่งและก็ทำหน้าที่เฝ้าเสาได้ดีแบบไร้ที่ติ ครึ่งหลังแทบไม่ต้องออกแรงเซฟใดๆเลยนะ งานนี้ได้ไป 8 คะแนน เทรนสเตอร์อาโนออกตัวด้วยการเติมขึ้นไปแอสซิสต์ประตูที่ 2 ให้กับทางดิโก้โชตาเกิดจะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดแล้วจากการยิงไกลที่น่าหวาดเสียว รักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรับและก็บทบาทที่แดนบน งานนี้ได้ไป 8 คะแนน อิบราฮิมาโกนาเต้ งานนี้ไม่น่าแปลกใจนักที่ทางเจเกนคอปเลือกส่งเขาจับคู่ทางฟันไดแทนที่จะเป็นโชเอลมาติฟหรือโจโกเมส เมื่อแข้งหน้าใหม่ถอดด้ามเก็บคริสโนโรนัลโดได้แบบอยู่หมัดเลยทีเดียว งานนี้ได้ไป 9 คะแนน เฟอร์จิลฟันไดเป็นผู้นำในแนวรับรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคย มีส่วนร่วมในการเติมขึ้นไปเซตบอลกับแดนกลาง งานนี้ได้ไป 8 คะแนน แอนดี้โปรโบสัน มีส่วนร่วมกับเกมในการเติมเกมรุกที่กราบซ้ายให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง สร้างปัญหาให้กับทางอารอนวิสก้าอย่างต่อเนื่อง งานนี้ได้ไป 8 คะแนน จอร์แดนแฮนเดอร์สันหัวหมุนอยู่บ้างในช่วงต้นเกมก่อนที่จะจับจังหวะของตนเอง และก็รักษาสมดุลที่แดนกลางได้ หลังจากนั้นก็ถวายพานสุดงดงามให้กับทางซาร่าจบแฮตทริกในช่วงต้นครึ่งหลัง งานนี้ได้ไป 8 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นเจมมิเนอร์ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นเกมจากปัญหาการบาดเจ็บในครั้งนี้ งานนี้ได้ไป 7 คะแนน นาบีเกตา พังประตูเบิกร่องตามด้วยแอสซิสต์ลูกที่ 2 เป็นจุดเริ่มต้นในการได้ประตูลูกที่ 3 โดดเด่นที่สุดแล้วกับการเพรสชิ่งน่าเสียดายที่เจ้าตัวนั้นได้รับอาการบาดเจ็บ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปจากสนามการแข่งขันในการเข้าบอลของพอบ็อกบ้าในครั้งนี้ งานนี้ได้ไป 10 เต็ม 10 ไปเลย Mohamed Salah เริ่มต้นเกมนี้ด้วยการถวายพานให้กับทางเกตาแท็บอินเบิกร่อง รักษาฟอร์มร้อนแรงระดับแข้งเจ๋งสุดของโลกในเวลานี้ด้วยการตะบันแฮตทริกไปได้ งานนี้ได้ไป 10 เต็ม 10 เลยนะ โรเบโต ฟิมิโน ใช้ไหวพริบเล่นงานรับของปีศาจแดงเละเทะไม่มีชิ้นดี งานนี้ได้ไป 8 คะแนน ติโก้โชตาหวือหวากับการวิ่งทั้งยามมีบอลและก็ไม่มีบอลแบบไดเรกเช่นเคย มีชื่อบนสกอร์บอร์ดจากการทำประตู 2-0 และก็ได้แอสซิสต์กับทางซาร่าก่อนจบครึ่งแรก งานนี้ได้ไป 8 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็จะมีเคอร์ติสโจนลงมาแทนที่เคตา จับจังหวะของเกมได้ทันทีนับตั้งแต่ถูกส่งลงสนาม มีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรับบ่อยครั้งมากกว่า งานนี้ได้ไป 7 คะแนน อเล็ก ออกเล็กเชมเบอร์เลนเชื่อมบอลที่แดนกลางเมื่อเกมขาดไปแล้ว งานนี้ได้ไป 7 คะแนน และสุดท้ายก็จะเป็นซาดิโอมาเน่แทนที่ฟิร์มิโนดูจะหวงบอลไปหน่อย มุ่งมั่นในการทำประตูด้วยตนเองไปสักหน่อย เมื่อสกอร์ขาดไปแล้ว งานนี้ได้ไป 7 คะแนนในครั้งนี้ จอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีม Liverpool เผยว่าในช่วงพักครึ่งเนี่ย แข้งหงแดงนั้นต่างกระตุ้นกันไม่ให้ประมาท และมุ่งมั่นในการเอาประตูเพิ่มเติมจากทางแมนยูให้จงได้ แม้ในเวลานั้นจะนำห่างไปแล้วถึง 4-0 ก็ตามที โดยในศึกแดงเดือดยกแรกของฤดูกาลที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั้นจบลงด้วยชัยชนะขาดลอยของทาง Liverpool ด้วยสกอร์ 5-0 โดยครึ่งแรกนั้นทีมหงแดงก็นำห่างไปถึง 4 ประตูแล้ว ก่อนที่ครึ่งหลังนั้นจะลงมาแล้วก็ยิงประตูได้อีก1ประตูเป็น 5 ประตูใน 5 นาทีของครึ่งหลังทางนี้แฮนโดบอกว่าแม้ทีมจะนำห่างในครึ่งเวลาแรก แต่ทุกคนนั้นก็ไม่มีใครลดโฟกัสในการทำผลงานได้ดีกว่าเดิมเช่นเคย ใช่ มันเป็นเวลาที่น่าเหลือเชื่อ เฮนโดได้กล่าว ผมเคยเล่นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดมาหลายครั้งแล้ว มันคือสถานที่ที่ยากในการมาเยือน ดังนั้นพวกเรานั้นไม่สามารถลดระดับการลงเล่นได้เลยจริงๆ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นแค่ 3 คะแนนซึ่งเป็นสิ่งที่เรานั้นต้องการ มันเป็นอีกเกมหนึ่งที่พวกเรานั้นชนะในแง่ของการแข่งขัน เพื่อชิงแชมป์มันยังไกลเกินกว่าจะพูดถึง พวกเรานั้นต้องมีสมาธิไปในแต่ละเกม ยังมีฟุตบอลให้มากเล่นมากมายหลายนัด แต่แน่นอนว่ามันจะเป็นวันสำคัญนะ เราจะสนุกในคืนนี้ แต่ต้องโฟกัสไปกับเกมถัดไปทันที เฮนโดยังพูดถึงข้อความที่นักเตะหงมีให้กันและกันในช่วงพักครึ่งกันด้วย โดยเขาได้บอกว่าเดินหน้าต่อไป พวกเรานั้นรู้ว่าพวกเรานั้นจะเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยความเร็ว คุณสามารถเห็นพวกเขาสามารถเปลี่ยนเกมได้อย่างที่พวกเขาได้ทำไปในเกมกลางสัปดาห์ แม้กระทั่งประตูเดียวเองก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศได้ พวกเรานั้นรู้ว่าฟุตบอลสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินหน้าต่อไป และก็มุ่งมั่นไปถึงการทำประตูต่อไป และเก็บบอลให้ได้นานนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าพวกเรานั้นทำได้ดีมากๆแล้วในเกมนี้ ดังนั้นผลงานโดยรวมตั้งแต่ต้นจนจบจึงเป็นสิ่งที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก เจเกนคล็อปเฮดโค้ชของ Liverpool ชี้แจงเหตุผลที่เลือกอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสลงตัวจริงในเกมแดงเดือดที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในครั้งนี้ โดยทางโกนาเต้เป็นการเสริมทัพรายเดียวที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังย้ายมาจากทางแอร์แบไลซิกในราคา 36 ล้านปอนด์ โดยก่อนหน้าเกมที่ทางโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเซนเตอร์แบ็กวัย2ปีรายนี้ ก็ได้ลงตัวจริงในเกมทางภารกิจไปเพียงแค่1นัด และก็ตัวจริงเกมคาราบาวคัพอีก1นัด ดังนั้นการเลือกโกนาเต้ต้องลงตัวจริงคู่กับทางเฟอร์จิลฟันไดเหนือโจเอลมาติฟ และก็โจโกเมส จึงเป็นเรื่องที่ชวนสงสัยอยู่ไม่ใช่น้อย ทำให้ครอปนั้นต้องอธิบายเหตุผลในการจัดแนวรับในครั้งนี้ โดยทางอิบราฮิมาทำการฝึกซ้อมอยู่ระดับที่สุดยอดนะ แน่นอนโจเอลเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่เรานั้นไม่สามารถผลักดันได้ตลอดเวลา เราเห็นมาว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เรานั้นคิดว่ามันจะเป็นเกมที่ดีสำหรับทางอิบราฮิมา สำหรับทางโกนาเต้นั้นลงเล่นในเกมแรกของทางอังกฤษก็เป็นการจับคู่กับทางฟันไดในชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซไป 3-0 และก็อีกเกมในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 ที่บุกชนะนอริชซิตี้ไป 3-0 เท่ากับว่าลงเล่นมาแล้ว 3 เกมเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดเลยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ